สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ มาช้า ดีกว่าไม่มาครับรายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านนี้นะ ออกมาให้ความคิดเห็น บอกว่านักเรียนที่ชูสามนิ้วเนี่ยที่ชูสามนิ้วเนี่ย เป็นการเป็นพฤติกรรมทางการเมืองที่ไม่เหมาะสม อะไรประมาณนี้ครับ แหม <laughs> ช่างเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างนะ เสมาหนึ่งนะ ดูกำพืชของเองบ้างสิ ไอ้สากกระเบือ เป่านกหวีดไล่ ขับไล่คุณหญิง คุณหญิงอ้อครับพจมาน ภรรยาของทักษิณชินวัตรอยู่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งครับลงบันไดเลื่อนขับไล่เป่าแล้วปี๊ดปี๊ดปี๊ดนี่พฤติกรรมของเองเนี่ยเหมาะสมไหม กรรมกำลังไล่ล่า สิ่งที่พวกคุณทำไว้ในอดีตครับ เพราะคุณเข้าสู่อำนาจมาสู่อำนาจไม่ชอบโดยการกวักมือให้ทหารทำรัฐประหารจากการปิดบ้านปิดเมืองกับไอ้เทพเทือกนี่แหละไงครับ ผลกรรมตามสนองไหม นักเรียนเขาจะไปถอนงอกพวกคุณนะครับจะขับไล่รัฐมนตรีไอ้นกหวีดนี่จูบกันแห่ผัวเมียจูบกัน ยังอะไรกันกอดกันอยู่ครับนักเรียนเขาจะถอนงอกพวกคุณเพราะคุณมาโดยไม่ชอบ นักเรียนเขาตื่นตัวในทางการเมืองเขาชูสามนิ้วเนี่ยมันหนักใครมันทำให้ตึกถล่มเหรอมันทำให้บ้านเมืองนี้ดินถล่มฟ้าทลายอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเขาแสดงออกครับมันมันไม่ใช่พฤติกรรมอะไรทั้งสิ้นเขาเห็นว่าความ มีเสมอภาคเสรีภาพและพลาดอนภาพในประเทศไทยประชาธิปไตยมันไม่มีเขาจึงออกมาขับไล่เผด็จการพวกคุณเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดอำนาจจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้รู้หรือเปล่าเสมาหนึ่งไอ้สากกระเบือ ได้ดีเพราะนกหวีดแม่ทำให้กระทรวงศึกษาซึ่งกับผมเคยอยู่มาเนี่ย เสียศักดิ์ศรีเหลือเกินมีรัฐมนตรีนกหวีดไปบงการอยู่ที่นั่นความรู้การศึกษาเท่ากับหางอึ่งออกไป เป่านกหวีดขับไล่มันออกไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ